ไปดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาตัวบอกเสียง
มื้อนี้อากาศ
อากาศนะคะกันมาพี่น้องพี่น้อง
<laughs> สำนักเรียนสอนครูครูสอน สอนครูกับอาจารย์เหรอสบายดีวะ
หมดพร้อมกันเลย
เออ
เฮาสิไปทางไหนกันเฮาเนี่ย
โอ้ยสิไปเบิ่งบักโม่บักมันนี่แหล้วสมวยกับสิได้เป็นแม่ค้าแล้วบัดนี้
แม่น้อยกับอันนั้นสาวหมวยสิ
ธุรกิจ
ไป
ซื้อหมากโมอยู่
โม
บักโม่
น้ำแม่
น้ำแม่นักตาน้อย
แมนแมนแมน
แม่นางตาน้อยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปขายต่ออยู่สวรรค์เขตเนาะสาวหมวยเนาะ
แมนแมน
ซอย
เฮากะ
แมน
กันพี่น้องซอยกันแม่
ไปเบิ่ง
เออ
นักตาน้อยยังบ่มีแต่บ่ได้ทุนจักกีบพี่น้อง
กันเลยเนาะ แม่นแม่น
ก็เลยสิให้สาวมวยต่อบัดนี้ไปขาย
เออ
ต่างซอยกันเนาะ
ให้เอื้อย
แมนแมนสิไปขาย
สาวนางพาแทรกประมาเด้อพี่น้องเด้อน้องใหม่น้องมิวเพิ่นสิมาแก้ให้เนาะ สาวนางสิมาแก้อันหมักโม่ให้ เด้อพี่น้องเด้อแม่น
เอามึงเป็นบ้าแล้ว
ไป เอาเอาสบาย
สบายดีไปคิวสบายดีพี่น้อง
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
เหือนน้องนะ
ฮะข่อยก็ไปน้ำสบ
เหือนน้อง
ขึ้นรถสาวหมวยเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าสิไปบ่
ไปจอดอยู่ไสเลยรถนี่
ไปจอดอยู่อันนี้ได้จอดอยู่เฮือนนี่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยย่างไปเด้อพี่น้องเด้อ
ใกล้เติบได้พี่น้องจักจักรักนางหน่อยนี่
รถกะ โอ้
เกือบรักบ่เฮ้ย
รถ สาวหมวยว่าเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาบ่ได้เพิ่นแพงรถเพิ่นว่ารถสาวนางกะบืนอันบ่ได้เนาะเฮาเลยย่างเอาเฮาขี่รถ
ย่างมาย่างมาพี่น้อง
ย่างอันขี่รถมาได้ครึ่งทางพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสวนหมากโมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ฮอดแล้วนี่วิทย์นี่ก็ฮอดแล้ว
ทางเสือ
เด้อพี่น้องอันนี้งานเพิ่นปลูกอ้อยน้ำเนาะ อันนี้ก็เพิ่นปลูกอ้อยน้ำ
มาพี่เด้อ
ไป ไปถ่ายเอาหมากโมพุ่นเด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันว่าแม่น้อยกับสาวหมวยสิอ้าเห็นแล้วเฮ้ยหมากหนึงเฮ้ยอยู่นี่ นี่หมากโมเพิ่นไปซะ
พอแล้วน้อย
ผู้พี่น้องเอ้ย
มันแข้งรถ
สาวหมวยสาวนางพาแซ่บบ่าวอู้ม น้องไม่น้องมิวเฮ้ยเอาหมวกมาจะใช้หนอใส่ตัวน่ะ
นี่เหรอนี่นี่นะ
อ๋อ
จังหวะแล้วมันได้มาแล้วนะคะหน่อยเขาหน้าเขาเขาไปเอาเลยแม่
นี่นี่นี่มันมี น่าละล่ะ
เพิ่นเด็ดมาหมากโมไปให้พี่น้อง เออเพิ่นเลือกไว้ให้แล้วนี่อันนี้คือหมากห้าพันอยู่พี่เห็นบ่
เออ
หมากเออ
อ๋อไม่เดียว นี่ไรให้เองดอกมัน
อยู่คนกัน
โอ้เพิ่นปลูกไปตามอัน
แยกออกเอาแยก
ลาวอ้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นเครือเป็นเครือเราปลูกอ้อยแน่แล้วก็ปลูกหมากโมอ่ะเสริมน้ำเนาะ เสริมน้ำเนาะเสริมหมากโมน้ำเนาะ โอ้นี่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  ไล่ราคมราคากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นไล่แล้วเบิ่งราคาว่า หน่วยเท่าใดเท่าใดแน่หั่นนะเฮาสิเอาไปขายหน่วยเท่าใดเท่าใดราคามันคันหน่วยน้อยๆก็หน่วยละพันกีบ อ่าสองหน่วยสิบพันบ่ หน่วยใหญ่ๆ
พาเอาตัวใหญ่ๆฮะ
บ่อุ้มซิมมาก่อนเอาหวานบ่บ่อุ้ม หวานหวาน หวานบ่น้องมิ้วน้องใหม่เอาหมากใหญ่นะก็ลูก
ใหญ่ฮะนะ
มันก็บอกนาวสี
ได้เพิ่นปลูกไปตามแนวอ้อยเด้อพี่น้องเด้ออ้อยกับปลูกหมักโม่กับปลูกแบบซับกันเลยเนาะ โอ้
นี่ฮะน้อยฮะ
หมักโม่ใหญ่เนี่ยพี่น้องโอ้หมากใหญ่อะไรหมากนี่ โอ้เด็ดเลยนี่อ้าอุ้มไปสิอุ้มไว้เนาะคันบ่อันเด็ดกองไว้นี่เด้
เอาบ่บางโมหน่อยเมื่อตุ่มเลย
บ่บ่ บ่บ่บ่
ใช้มานี่
เอ้า หมักโม่เพิ่นเพิ่น คันบ่เอานี่มันเน่าเลยเนาะอ้น
เอาบอมันอันนั้นเขาเจาะมันเด็กน้อยเจาะ
เนาะแดงเนาะอันนี้อ่า เออเด็กน้อยมาเจาะ
โมเป็นขนาดเด้อหลายหลาย
ไล่อ้อยนี่
นี่มากระแดง
เอ้ยทางนั้นก็ยังเออ
มักโมบ้านพี่เนี่ยจะลดหน่อยเอ้ยเป็นสวน
พุ่น บ่ป้าตายแล้วเฮาสิ
เออ
เอาเพลงว่าเอาไปขาย
ลุมบ่แล้วเอ้ยเอาไปขาย
อ้าวมาถามจะตกเจือได้น้อยมันถามหยอกได้เลยเขาเจ้าสิขายเลยไปวัสละนอนนำกันในกองหมูโมโลดได้
อ่า เออกันนอนนั่นแหละใน
เออ
มวยอ่ะแม่
กองโม
ลุก
ขายหันซ้ำนั้น
เอาซุกละบ่น่ะ
สุกเหมิด
เออมันสุกหมดอะไรนี่เด้
มันสุกเลยเด้ค่ะ เด้เด้ขอเด้ตัวนี้กันนี่เด้
เออเคาะเลยดังโป่งๆแล้วแม่นเคาะลงโลก
เอาสุกแล้วบ่น่ะกะ
เออสุกเหมิดเลยเด้
เอาเด็ดไว้ดู
ฮะเด็ดเอาไว้
เด็ดแล้วคันสุกก็เด็ดไปเลย
เด็ดแกสุตาสุตาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆอยู่ด้วยหน่อยสุตาปาก
เป้านาย
หมักโมหมักโมหมักโมเด็ดเลยนี่
มามา
เออ
เออสบายกว่า
อ่าได้สุกรถไถเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกเพลงปะได้นี่แล้ว
ป้าป้าเด้คน
น้องใหม่น้องมิวกับบิดหมักโมเลยเด้อพี่น้องเออหมากใหญ่อะไรเนาะ <laughs> พ่อพ่อกันเลยหมากเอาหมากใหญ่ๆเด้อเออเออหมากใหญ่ๆนะป้าโต
ของน้อยไอ้เจ้าแล้วเย็บอันนี้เย็บมักเลยเดี๋ยวมันแล้วมาตัวนี้เนาะคันบ่ปิดนี่
อืม มาหมักโมหลายเลย
ตัวนี้หัน เออยังบ่ทันปิดอันนี้ ตัวนี้ยังบ่สุกได้อันนี้ค่ะ แม่นยัง หนาเก็บก่อนยา ลายได้อะไรปิดก่อนได้ ปิดปิดก่อนบ่ได้
หลายได้
เออปิดก่อน เอ้ยบาดแล้ว
กูหมากใหญ่เนาะ
มันบาดเนาะปิ่นเนาะโอ้ยมันบาดพี่น้องเอ้ยอ้อยบอ้อยบาดแข้งบาดขา อันเด้หมากโม่เพิ่นเพิ่น
มามาสิเหยียบไปเลยรถไถไอ้เซ็งมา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 ปิดเนี่ยเฮ้ย
เออ
เจ็บไปละข่อยกันนี่
อ้อยบาดขาคือกันแหละ โอ้ เก็บเก็บมวย หมากใหญ่ๆเด้ออุ้มอุ้มพูนะอุ้มมันหมากใหญ่อยู่ผู้ผู้ผู้ ข่อยบ่กล้าย่างมันบาดขาข่อย
อ่ะโซดู
อ้อยบาดขาอีมิว
โตโตมาก
อ่ะ
เก็บแต่เราแค่เวลา
น้อย
เขามิ้วอย่ามายุ่ง
โตมากใหญ่ใช่นี้
เราเอารถไถเด้อพี่น้องเด้อนะ โอ้
เออแลมโบ้แล้วนั่นนะ
เออในหันเลยอุ้มเอาเลยโอ้หมากใหญ่เว้ย
เออแลมโบ้แล้วฮะ
เอารถไถเด้อเด้อเอารถไถมาแก่เอาพี่น้องเอ้ย เออ <laughs> ลุงปอด เบาปอดเบาปอดปอของนาง ตาน้อย เขาไว้คนบางโมพี่น้อง พากันขนขึ้นรถไถแล้วก็สิขี่ออกไฟแล้วพี่น้องเด้อ พุ่น ทางนั่นกัน แม่น้อยขึ้นรถไถเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นรถไถได้นี่อันคันย่างเลยอันมันบาดป้า เอาหมวยเอาพุ่น ฮะ ขึ้นนั่งรถไถพี่น้อง ครั้งแรกของงานแม่น้อยนั่นนั่งรถไถ ไปไปไปเอามาเนี่ย
เขาเคยได้หนังลายเถื่อแหละอยู่บ้าน
บ่ ย่างกัน
ตอนไปนา
ไปเลยโอ้นางเป็นมันเหงาเลยลูกมัน ทางนั้นก็ยังเก็บอยู่ ไปเอาหมากโมมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วก็เอา
สบายดีพี่น้อง
หวาน
เขาคั่วเลยพี่น้องเลย
นาง
นี่อบแบกกันแล้วนะพี่น้อง
เฮ็ดหยังแน่
อบแบก
โอบแบ่
มันจะเฮ็ดเลือดแป้งเป็ดเนาะ
โอ้บะกุ้ง
สบายดีพี่น้อง
เลือดแปลงเป็ดนี่เนาะ
มาเลย
มีสองเมนูเด้อจ้าพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ป้าสวนเพิ่นน่ะหมักโม่หลายอีหลี หมักโม่แท้หมักโม่ว่าเด้ให้คนละหมากว่าให้หลายกว่านั้นแต่ว่ามันมันมาบ่ได้พอแล้ว สิกินสำไรเนาะหมักโม่นั่น หลาย
กันน่ะเด้อกันน่ะ
หมักโม่เด้อเพิ่นให้มาคนละหมากยีอันอันอยากได้หลายก็เอาหลายอยู่หักหักบ่มีอันใส่
สบายดีพี่น้องพากันหนาวแล้วลี่
หนาวบ่นี่อ้าวพากันลี่อยู่นี่เด้อหนาวพี่น้องเด้อ
ลมหนาว
เนาะลมมาเลยเนาะ นั่งในหั่นเลย นั่งนั่นนี่ก็ดีเลย
เบรกด้วย
น้องเมฆรับบ่อ้น
รับรับ
น้องเมฆรับเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอันอันนั้นพากันมานั่งกินอยู่ในห้องพี่น้องมันหนาวอยู่ทางนอกเนาะ
อืมหนาว
ป้าอ้นเอ้ยสวนเราป้าสวนบักโมเรา
บักใหญ่
บ่ให้เว้า
ถ่ายอยู่บ่แหละ
ถ่ายเลยเด้
อืม
ถ่ายหมดสามช่องสาวนางสาวหมวยข่อยแล้วก็หมักโมเพิ่นนับขึ้นรถนั่น
ถ่าย
สามสี่ห้าร้อยหมากพูเพื่อสิแล้วเนาะ
โอ้ยมานั่งที่ถาเด้อ
อ่าเพื่อสิแล้ว
เฮาสิได้เมื่อง่าย
ลุยไปนะเพิ่นได้เฮากิน เป็ดแล้วก็เมื่อเขาก็ได้เขาก็สิมากินเป็ดนำกันนี่แหละ อีแล้วเขาก็เมื่อเขาก็ว่า
เป็นห่วงลูกเขาได้
ก็เมื่ออะไรแค่น้อยเขาก็เมื่อได้กินเป็ดแล้วเขาก็เมื่อ
น้องลูกแน่น้องนัดแน่
อืม น้องลุงกับน้องนัดเนาะ
โอนน้อยไปสวรรค์แล้ว
น้องทอง โอ้น้อยเข้าสวรรค์บ่เออเดี๋ยวเขาก็เมื่อแต่มันจักโมงแล้วนี่
ว่ายมันบ่ายแล้วเด้
บ่ายโมงแล้วบ่ ได้เขาครัวเป็ดแล้วเขาก็ จัดการปิ้งหยังแล้วก็เมื่อ เนาะเนาะลงใจเนาะ น้องเมฆก็รับพี่น้องเลย อุ้ยเอาแพ้อัดดังเจ้าของเลยนะอุ่นเลย หล่ารับอีกแล้วอุ่นเนาะอยู่นี่เนาะ ห้องนี้อุ่นๆเลย นอนรับสบายอันน้องเมฆอะ บัดนี้เขาก็ มาพอดี
ด้านหลังน่ะมีแต่โตหนังสือเวียดพี่น้อง
เนาะ ห้องเวียดเศร้าอยู่บ่เนี่ย
เขาดีเดือดแมนเป็น
อุ้ม
เอ
คาราโอเกะ
เออ
อ
ห้องคาราโอเกะ
อยู่ในคลิปแบบเป็นสีงามเนาะ
อืมเด้
ข้างหลังพอตัวจริงพอไปได้งามไปได้
เบิ่งในคลิปเพิ่นว่าเนาะมันอันนั้นมัน มันสะท้อนใส่กันเนาะ
จะอ่านว่าจังไดผู้ใดอ่านเป็นก็อ่านเด้อ
บ่ฮู้เด้อภาษาเวียดนะ อ่านบ่เป็นเนาะอ้นเนาะ
อ่านวางได้กุ้ง
สิ่งส่งเราใส่
ฮะ สิ
เราใส่ตัวเทไปแล้วเป็นเนาะ
อ้ายเอ้ยมาแวะนี่เด้อ
<laughs>
แล้วแล้วมาอีกเด้อ
คือดอก
อ่าแล้วเปิดนะเออเราคือเวียดอยู่ไหนนี่
อืมแม่นละคือเวีย
อืม นี่เรา
นะพี่น้อง
นั่งอยู่นี่แหละอุ่นเนาะอันนี้อันนั้นเวียดเศร้าเราอันนั้นเศร้า
มีแอร์อีกเด้
แม่เบากุ้ง
ใส่ได้บ่กุ้งแอร์นี่ นาง ใส่บ่ได้
พันดีอยู่บ่จะเขียนเขานอนห้องนี้มื้ออื่นนี่
ห้อยเมื่อไปซื้อเลขยังมาเลย
คอยแล้วนอน ตากลมกับไอ้เพชรอยู่หนาวสั่นข้างนอกพุ่น
ซื้อเลขสร้างเบิ่ง
อืม ซื้อแล้วแหละเลขสร้างเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวส่งซื้อก็ได้เลขสร้างบ่ยากดอก
เมื่อแล้ว เอาซื้อซื้อซื้อเขาสิซื้อนี่
ซื้อก็มันยังบ่ทันฮอดเวลามันออกเด้ซะ
บ่ใส่เอา
ถ้ามันออกก่อนแหละ เบากุ้ง อันเพิ่นสิคั่วเป็ดบ่กุ้ง
ไก่สิคั่วเป็ดเฮ็ดเลือดเลือดแปลงแล้วก็สิปิ้งนำเนาะปิ้ง
คั่วทาบีอยู่เนาะ
บีทาบีบีทาหัว
<laughs> ปิ้งหัวทาบีให้เอาลาคลิปค่อยในบ่กุ้ง
เอาพี่น้อง ยังไงก็ สิได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องสุขุสุคน